สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำข้าวแห้งปลาทับทิม หรือปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเนื้อปลาทับทิม ปลาทับทิมแล่เนื้อเอาแต่เนื้อหนึ่งตัวทอดแล้วก็พักไว้ แล้วก็จะมีข่าแก่หั่นเป็นแว่นแล้วเอาไปโขลกแล้วก็มาเจียวค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียว ไข่ไก่ก็จะใช้4ฟอง ขาดไม่ได้เลยคือผักขึ้นฉ่ายค่ะ เครื่องปรุงก็จะใช้น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปก่อนเลยค่ะ พอไข่สุกก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ มาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียวก็กะเอานะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่ข่าเจียวค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้ข้าวแห้งปลาทับทิมค่ะ หรือบางคนก็เรียก ปลาผัดขึ้นฉ่ายค่ะ แต่ที่บ้านเรียกข้าวแห้งปลาทับทิมค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ